งานปอยหลวงเป็นประเพณีโบราณดั้งเดิมของล้านนา จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองสมโภชสิ่งก่อสร้าง เสนาสนะ ตลอดจนถาวรวัตถุของวัดที่ใช้เวลาในการก่อสร้างที่ยาวนานหลายปี เมื่อสร้างเสร็จก็ถือโอกาสร่วมแสดงความยินดี จัดงานเฉลิมฉลองเป็นงานปอยหลวงขึ้น โดยมักจัดขึ้นในช่วงเดือนสี่ถึงเดือนแปดเหนือ หรือราวเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม ซึ่งปกติจะจัดงานอย่างน้อยสามไปจนถึงห้าวัน ขั้นตอนและพิธีกรรมในงานปอยหลวง การทานตุง ก่อนการจัดงานอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ ชาวบ้านจะทำพิธีตานตุง เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพชนผู้ล่วงลับ โดยเชื่อว่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับ จะได้อาศัยจับหางตุงที่ญาติซึ่งมีชีวิตอยู่อุทิศบุญไปให้ เพื่อขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ หลังจากการทานตุง ชาวบ้านจะนำตุงที่ตานถวายไปปักเรียงรายไว้ตามถนนหนทาง ตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านไปจนถึงบริเวณหน้าวัด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าวัดนี้กำลังจะมีการจัดงานปอยหลวง การแห่อัญเชิญพระอุปคุตก่อนการจัดงานปอยหลวงหนึ่งวัน เรียกว่าวันดา ชาวบ้านจะนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนำมารวมกัน เรียกว่าหอมครัว หรือรวมครัว เพื่อนำไปจัดเตรียมประกอบเป็นข้าวปลาอาหารเลี้ยงในวันงาน ซึ่งในตอนเย็นจะทำการแห่อัญเชิญพระอุปคุตจากท่าน้ำใกล้วัด เพื่อนำมาเก็บรักษาในหออุปคุตภายในวัด โดยมีความเชื่อว่าพระอุปคุตจะคอยปกปักรักษาให้การจัดงานราบรื่น ปราศจากอุปสรรคและเรื่องรบกวนจากการจัดงาน ตลอดจนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านผู้จัดงานด้วย การแห่ครัวทาน ในวันแรกของงานปอยหลวง จะเป็นการแห่ครัวทานชาวบ้าน ซึ่งเป็นครัวทานของชาวบ้านที่จัดงาน โดยจะนัดหมายแห่ครัวทานไปยังวัดพร้อมๆกันในตอนเย็น ส่วนวันถัดไปจะเป็นการแห่ครัวทานหัววัด ซึ่งเป็นการแห่ครัวทานของวัดต่างๆ ที่เป็นญาติธรรมของวัดที่จัดงาน นำโดยพระสงฆ์และคณะศรัทธา จัดขบวนแห่เครื่องไทยทานมาร่วมงานบุญปอยหลวง ในขบวนนั้นมักจะมีช่างฟ้อนนำขบวน ซึ่งชาวเหนือถือว่าจะได้อานิสงส์เมื่อเกิดในภายภาคหน้าจะมีรูปร่างหน้าตางดงาม ประเพณีปอยหลวงนับเป็นประเพณีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของชาวจังหวัดเชียงใหม่ ไม่เพียงแต่เป็นประเพณีแห่งการเฉลิมฉลองเท่านั้น ยังเป็นประเพณีที่รวบรวมองค์ประกอบต่างๆมากมาย ซึ่งสะท้อนถึงวิถีทางวัฒนธรรมที่เป็นเสน่ห์ ควรทำรงรักษาอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง คือคุณค่าทางด้านสุนทรียศาสตร์ จากการประกอบพิธีกรรม ขบวนแห่ครัวทาน การฟ้อนนำขบวน การแสดงมหรสพพื้นบ้านล้านนาต่างๆ นอกจากนี้คุณค่าอีกประการหนึ่งที่สำคัญยิ่งที่ชาวบ้านได้รับจากการจัดประเพณีปอยหลวงคือ ความสุขและความอิ่มเอมใจ ทั้งในการเป็นผู้ให้จากการทำบุญถวายทาน อันเป็นอานิสงส์ส่วนหนึ่งในการพัฒนาปรับปรุงศาสนสมบัติของชุมชน การได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน และตามความเชื่อความศรัทธาในศาสนาของตนเอง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงพลังของชุมชน ในการมีส่วนร่วมจัดงานใหญ่ให้สำเร็จไปด้วยความงดงาม ตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามแห่งล้านนา